สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะวันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณมีโอกาสสมหวังกับคนในใจหรือเปล่านะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนในใจ คุณมีโอกาสจะมีความรักที่ดีแล้วก็สมหวังไหมในอนาคตนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เคยผ่านเรื่องความผิดหวังความเสียใจมาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยไพ่10เหรียญเนี่ยไพ่10ดาบขอโทษ ดูจากหน้าไพ่สิ เป็นอะไรที่เหงาเศร้าทรมาน เห็นไหม นกกาบินกลับรัง แต่คุณเดินไปอย่างไม่รู้ว่าจะไปไหน ไม่ใช่กลับบ้านด้วย ยืนแบบ หมดสิ้นความหวังเหงาเศร้า เหมือนท้อแท้ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ กลับมาแล้ว กลับมาบ้าน มาพักผ่อน มาอยู่กับตัวเอง เพราะคิดว่าการที่คุณ เดินแบบไร้จุดหมายมันไม่โอเค อย่างน้อยๆบ้าน คือสิ่งที่ เป็นอะไรที่คุณหลบภัยได้ เป็นความอบอุ่น เป็นอะไรที่มันดีกว่าทุกอย่างนะคะ ถ้ามีอะไรเครียดนึกอะไรไม่ออก อย่าไปไหนไกล อย่าไปเรื่อยๆ กลับบ้าน เดี๋ยวอารมณ์มัน เลยเถิดไปนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง แล้วส่วนตัวเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเยอะ หรือตัวเลือกเยอะนั่นเอง มันด้วยเป็นเพราะว่าตัวเขาอ่ะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ค่อนข้างที่มากมายนะคะ แค่เขานั่งเฉยๆอ่ะ ก็มีคนเข้าหาเขา แล้วมันบวกกับตัวเขาอ่ะมีเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง เป็นแบบนั้น โชคชะตาเข้าข้างเขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะหยิบจะทำอะไรเนี่ย จะหยิบจะทำอะไรเนี่ย มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะ แล้วตัวเขาก็มีพลังงานที่ดีด้วยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองเห็นคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เขาจะใส่ใจทุกรายละเอียดเลย ชอบเดินทางด้วย หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีความสุขุมลุ่มลึก มันเป็นอะไรที่ใครๆก็ต้องการนะคะ แล้วก็ไปดูว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมีโอกาสสมหวังไหม คิดว่าคุณกับเขาอะใช้เซนส์คุยกันมันเป็นไพ่เซนส์อะเจอมูนอะแล้วก็ไฮโดรแฟนอะนะคะ มีการที่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีก เหมือนกับเขาเรียกว่าเคยพูดกันไว้ว่าเกิดชาติหน้าชาติใดขอให้ได้มาเจอกันอีก คุณและเขามีโอกาสสมหวังนะคะ